สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เป็นวิดีโอพิเศษใน YouTube ซึ่งถ้าใครที่เรียนกับพี่จะสังเกตอะไรบางอย่าง คุณจะเห็นว่าโจทย์ข้อสอบในบางข้อจะไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนกับในเพจที่เป็นคอร์สปกตินะครับ คือว่าพี่ปรับตัวเลือกและปรับประเด็นเล็กน้อย เพื่อให้มัน balance กับคนส่วนใหญ่เนาะคือคือถ้าจะออกยากไปมันก็ไม่ดีออกง่ายไปมันก็ไม่เหมาะถูกไหมซึ่งมันจะมีทั้งหมดสิบข้อแต่สิบข้อเนี้ยพี่คงจะไม่ได้มานั่งสอนใน YouTube ทุกข้อนะครับคงจะสอนสักสามข้อเหมือนเดิม แต่พี่จะขอหยิบโจทย์ที่น่าสนใจจริงๆและมาวิเคราะห์ด้วยกันมันจะมีสามข้อที่พี่ต้องการให้คุณลองสังเกต เรามาเริ่มกันครับ พี่ไปประเด็นแรกก่อนเอาข้อง่ายที่สุดก่อนเอาข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยคำถาม ชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่เจ็ด เทคนิคก็คือว่าอะไรเทคนิคคือการดูเหตุการณ์ และนึก ศักราชให้ออก ถ้าเรานึกศักราชให้ออกจากเหตุการณ์อะไรได้นั้นเนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทันทีในเวลาเราตอบข้อสอบทันที ข้อนี้พี่ไม่ได้บอกเป็นตัวเลขตรงๆด้วยนะครับคือมีการบอกว่าการอัญเชิญรัชกาลที่เจ็ดเสด็จกลับสู่พระนครก็คือกลับกรุงเทพในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ครั้งสำคัญในที่นี้คือการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติใช่ไหมปฏิวัติสยามก็คือการเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตยซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน หก ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พอเรารู้ว่าเกี่ยวกับปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถามว่าตรงกับคริสตศักราชที่เท่าไหร่ เนี่ยมันไม่ยากแล้วคือหมายความว่าถ้าสมมุติว่าคุณรู้เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ซึ่งบางครั้งถ้าข้อสอบมันไม่ได้ถามการเทียบศักราชอาจจะถามเทียบเกี่ยวกับยุคหรือเหตุการณ์สมัยที่เป็นทั้งในประวัติศาสตร์ไทยก็ได้หรือระหว่างประวัติศาสตร์ด้วยกันเองคือประวัติศาสตร์สากลก็ยังได้เลยพอลองเห็นตรงนี้ปุ๊บเราเอาสองสี่เจ็ดห้าลบห้าสี่สามคำตอบก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะครับมันก็คือคำตอบของคำถามข้อแรก เห็นไหมคือไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในคำถามเนี่ยคือคุณต้องรู้เหตุการณ์สำคัญคือข้อสอบเนี่ยบางครั้งอะนะ ในข้อสอบบางประเภทเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการถามตรงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นการใบ้บางอย่างอยู่ที่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเอง นะครับอันนี้คือคำถามแนวที่หนึ่งนะ คำถามแนวที่สองไปที่การวิเคราะห์ ไปที่ข้อสองครับ ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นความจริง พอเรามาอ่านในตัวเลือกทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรมันจะเป็นในเรื่องของ เศรษฐศาสตร์หมดเลยแต่ในเศรษฐศาสตร์ในแต่ละข้อนั้นมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละเรื่อง นะฮะเรามาดูทีละข้อกันและเราก็มาคิดเนาะว่าอันไหนคือ fact อันไหนคือข้อโกหกหรืออันไหนไม่จริง อย่างข้อกอไก่บอกว่าดัชนีมูลค่าทางเศรษฐกิจในแต่ละสิ่งที่เกิดขึ้นคือมูลค่าที่แท้จริงอันเนี้ยเราเห็นว่านี่คือดัชนีดัชนีเนี่ยภาษาอังกฤษถ้าเกิดพี่พูดบ่อยๆคือคำว่า index เนาะ index มันก็จะมีหลากหลายใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอ่าอะไรบ้าง จี ดี พี ในเรื่องของอ่ารายได้ประชาชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยหรือในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ เงินเฟ้อเงินฝืด inflation deflation rate ใช่ไหมรวมถึงปัจจัยอื่นๆซึ่งถามว่าเป็นมูลค่าที่แท้จริงของทั้งหมดหรือไม่ที่สะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงในระบบเศรษฐกิจกับคุณภาพชีวิต คือข้อนี้มันเป็นลักษณะที่เราต้องใช้ข้อเท็จจริงเข้ามาเกี่ยวข้องกับทฤษฎีคือในทฤษฎีเรารู้ว่าเวลาเราศึกษาข้อมูลทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราก็ต้องอ้างอิงเรื่องของสถิติหรือ Database ในการวิเคราะห์ในแต่ละช่วงเวลาอย่างพวกปีฐานหรือในแต่ละไตรมาสหรืออะไรต่างๆที่มีฐานของนักวิเคราะห์แต่ถ้าเรามาดูในเรื่องของคุณภาพชีวิตเนี่ยบางทีเราเห็นในเรื่องของค่าเฉลี่ยก็จริงแต่ในค่าเฉลี่ยนั้นเวลาเรามาวิเคราะห์ในพฤติกรรมการตัดสินใจอ่ะอย่างพวกการบริโภคการเปลี่ยนแปลงทางสังคมการแก้ปัญหาความยากจนอะไรต่างๆพวกนี้บางทีมันก็ย้อนแย้งกันมันก็ไม่ใช่ในสิ่งที่มันควรจะเป็นฉะนั้น Index มันก็เป็นตัวแปรหนึ่งที่เป็นตัวบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างได้แต่มันจะไปวัดในเชิงคุณภาพทั้งหมดเลยได้ไหมไม่ได้นะครับส่วนข้อขอไข่บอกว่าการแก้ไขปัญหาอุปสงค์ส่วนเกินคือการเพิ่มราคาสินค้าเพื่อให้เกิดอุปสงค์ลดลงตามกลไกที่ควรจะเป็นในการตัดสินใจอันนี้พี่คิดว่าเป็นไปได้มากที่สุด เพราะว่าเมื่ออุปสงค์ส่วนเกินมาเนี่ยมันก็คือสินค้าอ่าขาดตลาดถูกปะฉะนั้นการที่เราเพิ่มราคาขึ้นมาในระดับหนึ่งเนี่ย ความต้องการของคนมันก็ต้องลดลงและบางทีมันก็จะเกิดในภาวะดุลยภาพที่มันจะเกิดขึ้นได้ข้อนี้จริงนะครับข้อคอควายบอกว่าการกำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาในระบบโครงสร้างพื้นฐานต่อการผลิตสินค้านั้นเป็นบทบาทของหน่วยครัวเรือนโดยไม่ต้องสนใจต้นทุนและการคาดหวังเออมีจริงอ่ะ คือไอ้ถามว่าการคาดหวังเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหน่วยเศรษฐกิจ โดยปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเชื่อว่าในทุกๆหน่วยเศรษฐกิจเนี่ยต่างมีต่างตอบแทนในการคาดหวังเสมอว่าในแต่ละหน่วยต้องการอะไร แต่อย่าลืมว่าการกำหนด strategy มันเกิดขึ้นจากในเรื่องของนโยบายของรัฐ และในเรื่องของความพร้อมและศักยภาพของภาคธุรกิจและภาคครัวเรือน ซึ่งมันจะทำงานเป็นทอดๆกันไป แต่ในความทอดๆกันต่อไปนั้นเนี่ยเราถามว่าในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยพอเรามานึกถึงตรงนี้บทบาทหลักก็คือภาครัฐกับภาคเอกชนใช่ไหมอย่างรัฐเนี่ยเป็นผู้บริหารจัดการในภาพรวม ส่วนในภาคเอกชนเนี่ยก็อาจจะในแง่ของอ่าการลงทุนแล้วก็การใช้ทรัพยากรใช่ไหมที่รัฐก็ให้การสนับสนุนทั้งในแง่ของสัมปทานในเรื่องของสิทธิ์ระยะเวลาอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของราคาที่ถูกควบคุมไว้ แล้วก็อาจจะทำกำไรได้ในส่วนอื่น อันเนี้ยเราเห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยบทบาทจะเป็นหน่วยครัวเรือนเป็นหลักโดยไม่สนใจต้นทุนไม่จริง ต้นทุนก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าต้นทุนเนี่ยมันก็จะสะท้อนถึงค่าของความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นว่าต้นทุนณเวลานั้นมันเป็นต้นทุนที่เราต้องแบกรับไหม หรือการที่รัฐต้องเข้ามาอุ้มในเรื่องของเงินช่วยเหลือเงินอุดหนุนเงินอะไรต่างๆพวกนี้มันจะสามารถให้ใช้ได้ในระยะเวลาเท่าไหร่และมีเงื่อนไขอะไรได้บ้าง อันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เวลาเราวิเคราะห์โจทย์หรือกับตัวเลือกเนี่ยเราเองก็ต้องดูในรายละเอียดที่มันเป็นองค์ประกอบ แล้วก็รายละเอียดข้างในในบางประเด็นนะครับ ส่วนข้ององูบอกว่าการกำหนดราคาสินค้าบริการนั้นจะเป็นรูปแบบที่ตายตัวเสมอ มีจริงอ่ะมันมันก็ปรับได้ คือมันต้องปรับตามกลไกราคา แล้วก็ในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้า อย่างในข้อนี้เราบอกเราไม่ได้บอกตรงๆนะว่ามันเป็นประเภทอะไรเป็นพิเศษไหม คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นบางประเภทที่ เป็นสินค้าที่โดยปกติเราก็จำหน่ายจ่ายแจกกันโดยปกติ แต่ในบางสภาวะหรือบางช่วงเวลาเนาะถ้าระดับราคามันสูงมากๆ แล้วผู้บริโภครับไม่ไหวและเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต รัฐสามารถที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการควบคุมราคา ทั้งในแง่ของการขอความร่วมมือ การออกกฎระเบียบ หรือการออกกฎหมายเฉพาะทางเฉพาะกิจก็ได้ ซึ่งถามว่าถ้ามีประกาศของกระทรวงอย่างกรณีของกระทรวงพาณิชย์อย่างเงี้ยในเรื่องของสินค้าควบคุมอ่ะมันก็จะมีหลายประเภทหลายรายการเหมือนกันเนาะว่ามันจะควบคุมได้ในลักษณะไหนอย่างไรนะครับ อันเนี้ยก็เราก็อาจจะดูได้ ส่วนข้ออาจารย์บอกว่าการขยายความร่วมมือ ในเรื่องของเขตการค้าเสรีอ่ะคุณมาดูข้อนี้ เขตการค้าเสรีทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นในเรื่องของภาษีเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศทางในลักษณะที่เป็นสองประเทศสามประเทศหรือในเขตเศรษฐกิจถูกไหมฮะมันก็จะไล่ลำดับกันไปแต่มันก็จะมีเป้าหมายเดียวกันคือการสนับสนุนทางการค้านั่นแหละ แต่เราบอกว่ามันมีเรื่องของการเมืองเข้ามาแทรกแซงซึ่งสามารถทำได้คือโดยปกติการเมืองมันก็เกี่ยวข้องถ้าถ้ายอมรับกันตามตรงเลยนะการเมืองก็มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนในเรื่องของการเกิดกำเนิดของเขตการค้าเสรีความร่วมมือต่างๆซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของการทูตอยู่แล้วแต่ถามว่า ผลกระทบมีไหมมี เชื่อสิว่าต้องมีถ้าสมมุติว่ามันมีข้อพิพาทหรือมีความขัดแย้งภายในประเทศหรือระหว่างประเทศเอากรณีของระหว่างประเทศละกัน ถ้ามีความขัดแย้งระหว่างประเทศเมื่อไหร่ มันก็จะเริ่มมีการทบทวนความสัมพันธ์ในเรื่องของเขตการค้าและเสรีด้วย ทั้งในแง่ของ เอฟ ที เอ ในเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีหรือในกรณีถ้าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนาะก็จะเป็นเรื่องของ จี เอส พี ในบางโครงการคือมันก็จะไล่ลำดับกันไปอะว่าในเรื่องของการค้าเสรีเนี่ยมันจะให้เรื่องของ benefit and privilege แต่ benefit and privilege นั้นมันมักจะมีเงื่อนไขอยู่เสมอว่าสิ่งที่ให้มันให้ได้เงื่อนไขอะไรมีระยะเวลาไหมเป็นการให้เปล่าหรือให้แบบต่างตอบแทนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเองก็ต้องกลับมาคิดเนาะคือต่อให้เรารู้ว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีการทำ เอฟ ที เอ กับหลายๆประเทศอยู่ประมาณสิบกว่าประเทศเนาะแต่การที่เราจะไปร่วม เขตการค้าเสรีอย่างอื่นอ่ะอย่างพวกอ่าอะไรวะ เอ อี ซี หรือ เอเปก หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอื่นๆซึ่งการเมืองมันอาจจะเข้ามามี ปฏิสัมพันธ์บ้างแต่ก็ไม่ใช่แบบมา directly ทั้งหมดนะครับฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไร ข้อนี้ชัดเจนที่สุดคือข้อขอไข่นะครับ ต่อไปไปข้อสุดท้าย เอาข้อที่ง่ายหน่อย ปึ๊บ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  ข้อเจ็ด ข้อนี้เป็นข้อสอบที่เก็บคะแนนได้ดี แต่ก็เป็นข้อที่ปราบเซียนสำหรับคนที่ไม่รู้เป็นคำถามสั้นๆซึ่งในข้อสอบเอาจริงๆหลังๆไม่ค่อยเห็นแล้วนะข้อสอบที่มันสั้นๆแต่มันจะเป็นในลักษณะของการไปประยุกต์หรือการไปต่อยอดกับเรื่องอื่นๆนะครับคำว่าโอมเนี่ยทุกคนเคยได้ยิน โอมเพียงโอมนั่นโอมนี่แล้วแต่ว่าคุณจะได้ยินอะไรมา ถามว่าเป็นคำที่เมนชั่นในเกี่ยวกับศาสนาอะไร อ่ะข้อนี้ถ้าคุณคิดเร็วๆคุณตอบอะไร พี่ตอบกอไก่ ทำไมถึงตอบกอไก่ โอมเวลาประกอบพิธีกรรมในศาสนาพราหมณ์ฮินดูถ้าเกิดใครเคยไปโบสถ์พราหมณ์เนาะ จะเวลาแบบมีการเปล่งคำนี้คือเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นการสื่อถึงเทพต่างๆนะครับซึ่งถ้าเป็นศาสนาอื่นอย่างกรณีของศาสนาคริสต์ก็จะพูดถึงพระเจ้าใช่ไหมแล้วก็ไม้กางเขนแล้วก็พระเยซูถูกไหมในกรณีของพระพุทธศาสนาก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นการอิงตามคำสอนหรือแนวทางซะมากกว่า ฉะนั้นเวลาเราใช้คำอ่ะบางทีอ่ะในคำที่สื่อถึงศาสนาเนี่ยมันก็จะมีคำเฉพาะของมันไอ้คำเฉพาะเนี่ยเวลาเราตีความหรือเราทำความเข้าใจเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจจากรากฐานของมันเนาะซึ่งในข้อสอบเนี่ยเวลาเราไปทวนเนื้อหาเนาะคืออยากให้คุณลองดูจากอันนี้อันนี้พี่คงไม่ได้แจกให้นะครับคือแต่อันเนี้ยคุณจะเห็นว่าในกรอบประเด็นของเนื้อหาแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะถูกปรับไปตามโครงสร้างของรายละเอียดในภาพรวมแต่ในรายละเอียดของภาพรวมนั้นเวลาเราลงลึกไปในแต่ละเรื่องเนี่ยบางทีมันลงลึกทั้งในเชิงสถิติในเชิงคุณภาพแล้วก็เชิงปริมาณแต่มันอยู่ที่ว่าเวลาเราเจอโจทย์ในแต่ละประเภทอะอย่างกรณีที่พี่ list โจทย์ข้อสอบอะมันจะมีถามได้ตั้งแต่ถามคำถามทั่วไปเลยแบบที่พี่ถามเมื่อกี้หรือบางทีมันหลอกประเด็นหรือหลอก choice ได้ตลอดจากในเรื่องเดียวกันหรือต่างเรื่องก็ได้หรือในบางครั้งมันเป็นเรื่องที่มัน connect ระหว่างกันทั้งในระหว่างสาระวิชาและระหว่างนอกสาระวิชาก็ยังได้เลยซึ่งตรงนี้ทักษะสำคัญที่คุณจะต้องมีในการทำสอบก็สอบเก้าวิชาก็คืออะไรอย่างแรกก็คือการเปรียบเทียบข้อมูลการตีความการอ่านจากประเด็นในเรื่องของการคำนวณถ้ามีในเรื่องของตัวเลขหรือการเปรียบเทียบในแต่ละยุคแต่ละสมัยหรือในแต่ละเครื่องมือเหตุการณ์ต่างๆซึ่งคิดว่าในทุกๆสาระความยากง่ายเนี่ยโดยส่วนตัวพี่ว่าในข้อสอบเก้าวิชายังไงมันก็ต้องยากอยู่แล้วล่ะแต่มันเป็นการยากที่ยากแบบมีนัยยะ ฉะนั้นพยายามมีพื้นฐานความรู้ไว้หน่อยแล้วเวลาเราไปประยุกต์กับข้อสอบอ่ะพี่แนะนำนะจากโจทย์ทั้งหมดเนี่ยคุณเห็นนะพี่อยากให้คุณ flex ตัวหน่อย flex ตัวเองนิดนึงเป็นการ flex ตัวเองในเรื่องของการคิดการไต่ตรองและการมีฐานเพื่อต่อยอดพี่คิดว่าในเวลาประมาณ สามสี่ วันนี้คุณน่าจะพอมีเวลาในการทำโจทย์ซะมากกว่าการทวนเนื้อหาใช่ไหมคุณอาจจะทวนเป็น basic concept แล้วไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์จะดีกว่านะครับสุดท้ายก็ภายใต้ตอนฝึกเนี่ยก็พยายามทำให้ถูกไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือต่ำที่ถูกไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเสริมเจ็ดส่วนสิบแหละแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นส่วนของเอ่ออย่างอื่นเนี่ยพี่ก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็อาจจะเหมาะในเรื่องของประเด็นและความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะครับประมาณนี้ขอให้โชคดีทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ